สวัสดีครับ และนี่คือรายการ OGC TV หรือ Ordinary Game Casting TV นะครับ ซึ่งใน
เสียงเพลงโคตรกาก
Ao oni ม้วนที่แล้วนะครับ คิดว่าถ้ามีใครเคยดูผมเคยบอกไว้ว่ารหัส Ao oni รหัสตู้เซฟ Ao oni จำเป็นจะต้อง สุ่มเอาก็จริง แต่ว่า หลังจากนั้นผมได้ไปทดลองเล่นในเครื่องของคุณพ่อดู แล้วผมก็ เจอปัญหาก็คือ รหัสบนเปียโน <laughs> มันไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้ผมพยายามสุ่มยังไงมันก็สุ่มไม่ออก ผมก็เลยไปลองดูมั่วๆ แล้วผมก็ค้นพบว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ก็คือนี่นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตนี่ ก็คือผมได้ตัดรูปตรงส่วนนี้มาจากแป้นของเปียโน นะครับ แล้วทีนี้ก็ ให้ดูว่า เนี่ย รูปร่างของอันนี้ กับอันนี้ มันจะเหมือนกัน รูปร่างของอันนี้ กับอันนี้ มันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรหัสหลักที่2กับหลักที่3ก็ต้องเป็น3และ9แล้วทีนี้บางคนถาม อ้าว แล้ว ไอ้2ตัวนี้ล่ะ2ตัวนี้ ไม่เห็นมีนี่คำตอบมันอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกนะครับ รูปภาพตรงนี้จากนั้นก็หมุนรูปครับ ไม่หมุนยังไงวะ
คลิกที่มุมอะ ฮะเอาอยู่หัวมุมมันจะมีเป็นรูปเหมือนหมุนๆอยู่อะ
โอ้โห
จัดให้ไหม
อ่ะลอง
จัดให้ป่ะ โอ้ยแหลก รู้สึกจะมีหมุนๆอ๋อ ไอ้นี่ paint อยู่หรือเปล่า
นี่โรเทตเลย
นี่ paint อยู่หรือเปล่าเออ rotate
โอเคครับ คุณก็จะได้รูปภาพที่เหมือนกับหลักสุดท้ายมา โอ้แย่มาช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม
ก๊อปปี้ก๊อปปี้เฮ้ยเดี๋ยวมันทับกันแล้วก๊อปปี้ไม่ได้ซวย
มันช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นรหัสหลักสุดท้าย เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ ได้เว้ย ก็ต้องเป็น
สอง
2ครับ แล้วรหัสตัวแรกก็คือเอาไอ้ตัวนี้
กลับด้าน
ถูกต้องครับ เก่งจริงๆเลยคุณ
โอ้โหก็บอกแล้วว่าก๊อปปี้อย่างเงี้ยมันจะก๊อปปี้ไม่ติดก๊อปปี้ยาก
อ่ะเอาเป็นว่าสุดท้าย
<laughs>
<laughs> โอ้ยจริง สุดท้ายรหัสหลักแรกนะครับ จะได้ว่า6ทำไมมันลอยอย่างนั้นวะ
เฮ้ย เฮ้ย ห้าดิ
ฮะ
ไม่หก
ก็ตัวนี้กับหัวมันเป็น6หรือนี่เลข9อ่ะ
อ๋อเออ แล้วถ้าเกิดเราเอาสองกลับด้านเป็นห้าไหมอะ
เดี๋ยวก่อนวันหนึ่ง เดี๋ยวกันดีตัวนี้ผมกลับหัวแล้วใช่ป่ะถามก่อน
เออกลับหัวแล้วถ้าเรากลับด้านนะ
เออก็ถูกแล้วอะถ้างั้น รหัสของตัวเซฟจะได้เป็น 6392นะฮะ
ไม่พู ดให้ใครพูดให้ค่อยเขว แล้วถ้าเกิดสองมันกลับด้านนะ
จะปัดตบหัวแตก
กลับซ้ายเป็นขวาเออกลับบึกกันไปห้าไหม อืม
โอเคครับก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายให้รู้เรื่องมากแค่ไหนนะฮะก็ ยังไงถ้า มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ